หืม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่ครับนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหลืองอึมตึมเหลืองอึมตึม เบิ่งละครับเบิ่งละครับ นี่ของแท้ของแท้มาแล้ว อ๋อ ตัวนี้ของแท้ เบิ่งนะครับพวก เหลืองอึมตึมเลย ตัวเดียวได้เนี่ย คือเก่า คือเก่าคือเดิมหนุ่มทิพย์ครับ คือเก่า มื้อนี้พบพอกับหนุ่มทิพย์คือเก่าคือเดิม คนเก่าคนเดิมนะครับมื้อนี้ ฝนตกฝนลงขนาด บ่สนแล้วท้องแห้งมาได้มือแล้วครับ เอาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นั่นละ มาหาปักเบ็ดก่อน ปักเบ็ดบ่ได้ขึ้นภูเขาแล้วมื้อนี้ เอาแบบอยู่กลางกลางหน้าโลดงามมันแล้วเขาเขียวผู้ น้ำจากท่วมกลางให้กลางหน้าเลยอะเห็นแต่ปลายเขาฝนตกหลายมือล่ะ ติดต่อกันหกเจ็ดมือล่ะ กะว่าสิบ่หยุดเลยเนาะ เบิ่ง หาเหยื่อก่อนครับ เหยื่อใส่เดือนนี่ละ อืม เดี๋ยวมันนี้ หนุ่มที่มันจะพาไป ปักเบ็ดนะครับเอาแบบสุดยอดโลด ตามกลางให้กลางหน้าปลาขึ้นมามือ ห่วยส่วนมากมีแต่ปลาดุกปลาคอเด้อ ปลาเค็งน้อยนะส่วนมาก เดี๋ยวผมจะใส่ใส่เดือนซะก่อน ช่วงแรงๆวันนี้แต่กลางคืนสิเปลี่ยนมึง เอาเขียด หาการเขียดตามสวนยาง มาเปลี่ยนเหยื่อครับ เอาติดตามหนุ่มทิพย์ไปเรื่อยๆครับ ลุยครับมานี่ คำเติบแล้ว ได้เวลาแล้ว ปลาเล็กปลาน้อยคือสิบ่อยากกินเหยื่อแล้วนะ นี่แหละครับไม้ผม กลางให้กลางหน้าผมนี่แหละพุ่นละขึ้นไปฮอดผู้ละ เบ็ดนะห้าสิบหลัง เพื่อน เอฟ ซี บางคนก็สิคือ สิเคยใส่อยู่แล้วนะครับแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ โอ้สมัยยังน้อยอันไปนำผู้ใหญ่เพื่อนครับเพื่อนเฝ้าไป ไปเสนำข้าเจ้าโอ้ยแม่นถือตอนยังน้อย ปลามันกระไรครับช่วงนั้น คักขนาดพวก ส่วนมากก็จะเป็นปลาดุกปลาข้อล่ะปลาเข็งล่ะส่วนมากนะครับแถวนี้มันบ่ค่อยมีปลาหยังมากมายหรอก มันบ่มีเขื่อนบ่มีอ่างมีแต่ปลาออกแต่บึง แบบนี้ล่ะ ผมเห็นบางคนนะครับนะ ผมเห็นอยู่ในคลิป บางบางคนบ่ใส่แบบคือผมนะครับใส่เบ็ดเหยื่อใส่เดือน ผมกับ แปลกใจอยู่มันคือถือกนะ ผมเห็น นี่ บางคนในตัวผมเห็นใน ช่อง YouTube บางช่องนะครับ เห็นมันใส่เบ็ดแนวนี้ไหม เห็นแต่แบบนี้ครับ เอาเหยื่อขึ้นมาแนวนี้นะ ถือดีอยู่นะผมก็จะลองเบิ่งอยู่มื้อนี้เอ้าลองเบิ่งละลางนี่ ครับน้ำไหลแบบนี้ เบ็ดผมสิเน้นเบ็ดใหญ่เลยครับเด้อ เบ็ดเบอร์ใหญ่ๆเลยปลาน้อยมันกินบ่ได้ กินก็ตามมันเหยื่อ ติดตามหนุ่มทิพย์คือเก่าคือเดิมนะครับเด้อคือเก่าคือเดิมมันละ อืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำ เดี๋ยวมาแรงนี่เจอกัน เบิ่งครับเบิ่ง ใส่ไปกี่หันครับผม ตอดละ แต่สิเป็นปลายังส่วนมากผมบ่เห็นปลาน้อยละ ตอดแล้วครับเหยื่อนะ คันจนโก่งเนาะ นั่นนั่นนั่น มีการตอดแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบวยมันกินนะ นั่นนั่นนั่น บวยเป็นกิน เดี๋ยวเป็นนี้ครับไป อืม ทางสุดท้าย มันมันเด้อมัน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 โอ้ยเสียดายเบ็ดหน่อยครับ วันหน้าจะเอาเป็นรอยผมสิ เอาคันเบ็ดมาอีกอยู่ เบิ่งได้ไม้ผม สุดก่อน อืม สำแดงเจอกัน มัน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  คือเก่า อืม ไปครับบันเนี่ย ลุยต่อ ครับถึงเวลาแล้วค่ำมืดละ ไป เดี๋ยวตากล้อง ค่าหนึ่ง มันแก้วครับ รอบแรกผมไปคนเดียวก่อน มันมานำกันนี่ล่ะ ไปแล้วพวก มีแต่ลูกกบ หลายแห้ง ยากยาก โอ้ยมีแต่หมากหอยครับพวก ปลากันหลายอยู่ เดี๋ยว มาแล้วก็เอาแล้วครับปลาน้อย นี่ครับ เป็นปลาเค็งครับ โอ้ปลาหมอน้อย ตัวน้อยแท้ แต่ผมสิบ่เอาแล้วครับ ผมจะเฮ็ดเป็นเหยื่อแทน เดี๋ยว ผู้เดียวยากแท้ นี่ครับ ผมจะมาปักเป็นเหยื่อแทนเลย นี่ละรุ่นนี้ละ เอาปลาข้อหวานนะ หืม นี่นะครับ ส่วนมากถ้า เหยื่อใส่เดือนกับแบบนี้นะครับ ได้อย่างเสียอย่าง เหยื่อใส่เดือนคือว่ามันมีแต่ปลาน้อย เสร็จปลาน้อยก่อน แต่ว่าปลาบ่ซ้ำซาก ปลากินมีหลายปลา ไป ไป อืม ครับ หลังนี้ มีติงอยู่ว้ายหลังนี้คือกันครับเนี่ย ปลาเข็งน้อย นี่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  โอ้ ปลาเข็งน้อยลายแห้ง นี่ โคตรละ อืม เฮ็ดเป็นเหยื่อ อ่าดุดซ้ำ อืม ครับ หลังนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อ เขียดตะโม อืม นี่อืม ต้องรุ่นนี้รอดบาทเนี่ย กลางคืนผมจะเปลี่ยนเหยื่อครับ ผมมาหาไตมาได้หลายเติมครับพี่ ที่ใส่สองเหยื่อเลย ไปบาทเนี่ย จับแจ่มโลเอาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ตกเป็นปลาครับนี่ เอาแล้วครับ ปลาขะแยงปลาขะแยง แจ่ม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  หืม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เนี่ย สุดยอดครับ แต้มแรกแต้มแรก จิบมันบ่เป็นไปบ่ได้ ครับ ปลาขะแยง หืม เดี๋ยว นี่ครับดังนี่ ผมปลาเค็งมันถึกปลาเค็งใส่ ไปเรื่อยๆหืมเอาแล้วเอาแล้วแล้วคือเก่าคือเก่า มาแนวบาดนี่พูด บุ้ยเอาละพู นะครับพู เอาแล้วบาดนี่ ปลาดุกปลาดุกตัวนี้โอ้ยผู้เดียวซ้ำ เบิ่งนะครับพี่ โอ้ ปลาดุกกระคักแล้วตัวนี้ โอ้ยเหลืองอึมเติม พูดพูดนะ คือเก่าคือเก่าพุ่นพุ่นนะ หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพ่เพ่ นี่ครับ สุดยอดละ มานะมานะมานะมานี่ โอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอเวลาเอาก่อนครับแป๊บนึง ในสุดก็มาแล้วครับนี่ ปลาดุกครับ ตัวที่สองเฮ้ยเอาแจ่มแจ่ม หนุ่มทิพย์คือเก่า บายปลาเข่าจนมุนเบิด อืม เอาบาด มันมันแล้วครับ คือเก่าคือเก่า เอา นี่ครับแต้มสอง เหลืองจึงครึ่ง อืม ทางนี้ครับ ยามมากี่หันก็เอาละ ตอนละตอนละ อืมไป ต่อไปบัดนี้ อืมไป ฝนก็ตกแล้วไปไปไปเอา สองตัวสองตัวสามตัวแล้วแหละ อืม อืม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่ครับนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหลืองอมตึมเหลืองอมตึม เบิ่งละครับเบิ่งละครับ นี่ของแท้ของแท้มาแล้ว อ๋อ ตัวนี้ของแท้ เบิ่งนะครับพวก เหลืองอมตึมเลย ตัวเดียวได้เนี่ย คือเก่า คือเก่าคือเดิมหนุ่มทิพย์ครับ มันมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นมันนิ่งก็ได้ครับกินวินขนาด อืม บาทนี่ ตัวที่สาม ดุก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  ไอ้ดุกไอ้ดุก มาแล้ว โอ้มือนี้ผมว่าคือจะได้ ยามรอบเดียวนี่นะครับ ผลมาแล้วผลมาแล้ว นี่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  เหลืองอึมตึมเหลืองอึมตึมคือเก่าคือเก่า เดี๋ยว ขอเวลาเอาแป๊บนึงครับ ยากยากอยู่ นี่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 นะครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อืม ต่อไปต่อนี่ครับ แต้มที่สอง แต้มที่สามแล้ว เอาไป โอ้เสียดายฝนตกมื้อนี้ ว่าบ่ตกก็สิคือสิได้หลายอยู่แล้วครับ มือถือใส่ คือสิถ่ายบ่ได้ฝนตกเนาะปล่อยมาละ ถ่ายก่อน คือสิพอแล้วล่ะครับบัดนี้ ฝนตกลิ้นละคืนนี้ กลับก่อน นี่นะครับ หลังนี่ก็เอาละ ถ่ายไปแล้วครับ กลับมาถืออีกแล้วล่ะ จะเป็นปลาหยัง นี่นะครับผลงานมื้อนี้ ปลาดุกสอง ปลาเข็งก็หลายตัวอยู่ครับปลาเข็ง สะแงงตัวหนึ่ง พอได้อยู่ได้กิน ปลาหยังตัวนี้ อันนี้ครับนี่ ปลาหมอปลาหมอนางนี่ปลาเข็ง เอาปิดฉาก นี่นะครับ